Airpods Pro สาม ifixit ได้ให้ศูนย์คะแนนในการซ่อมแซมนะครับ คือเสียทิ้งเลยครับ นี่แปลกมากครับ โอเค ลิงก์นี้จะอยู่ในใต้คำอธิบายนะครับ ของ ifixit โดยตรง จะมีลิงก์วิดีโอการออกมานะครับ การดู เป็น layer สามมิตินะดูดีคือมันมีความละเอียดมากๆนะครับ อ๋อ นี่คือสแกนจากในตัวหูฟังเอง นี่มี component ที่ละเอียดมากขึ้นเยอะนะครับทำให้เรารู้ว่าข้างในของ AirPods Pro เป็นยังไงนะครับ และว่าชาร์จตรงนี้นะครับก้อนตรงนี้นะครับ อันนี้คือโฟมนะครับ จุกโฟมใหม่นะครับ ถ้ามองดีคือเป็นอย่างนี้นะครับ หรือเป็นอย่างนี้และเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นจุกโฟมที่อยู่ข้างใน แต่ข้างนอกเป็นซิลิโคนครับ เปลี่ยนแบตไม่ได้แล้วนะครับครั้งนี้ เพราะนี้นะครับการแปะแบบแปะแบบนี้ยากมาก อันนี้ ตัวเคสเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม AirPods Pro สาม นะครับ การแก้นี่ให้ศูนย์นะครับ เพราะว่า คือว่าถ้าเสียแล้วทิ้งเลยครับ ให้ศูนย์คะแนนจริงๆ เราจะมาพยายามดูนะครับว่า อาจจะมีการแกะก็ได้นะครับ นี่ก็คร่าวๆนะครับ เพื่อจะอันนี้ไม่สามารถกดต่อไปได้แค่ดาว iPhone เจ็ด Pro Max นะครับ ได้เลเวลเจ็ดนะครับ นี่คือการแกะทั้งหมดนะครับ สำหรับที่ชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีคนเปลี่ยนได้นะครับผมเดี๋ยวต้องลองดูในอนาคตนะครับ สวัสดีครับ